สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนพี่ๆชาว รถทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับตั้มหกล้อดัมซิ่งสุรินทร์ Channel ครับ วันนี้พบ กันนะครับ กับเจ้าฮีโน่ 1J ครับ JO8C Turbo นะครับ 10 ล้อท้ายลาดแบบ ขึ้นรถเกี่ยวนวดข้าวนะครับ ขึ้นแมคโครก็ได้ รถไถก็ได้ก็แล้วแต่จะเอาไปขึ้นนะครับ นี่ครับคัสซีสวยๆนะครับ อันนี้ก็ เบรกทิฟฟี่นะครับ ช่วงล่างใหญ่ ยางยังไม่เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวยางก็เปลี่ยนให้ครับ เพาบุกกี้ใหญ่ นี่นะครับ 1J มาชมด้านหน้ากันก่อน นะครับ แต่งหล่อแต่งสวย จัดชุดเลสนะครับ ด้านหน้านะครับ กันชนเลสอย่างเดียวนะครับ นี่ เน้นสแตนเลสนะครับ ราคาอยู่ที่ 650,000 ต่อรองครับ 650,000 ต่อรอง เชิญรับชมกันได้ครับ ทดลองได้ พูดคุยต่อรองกันที่หน้ารถนะครับ คันนี้ก็สีน้ำเงิน สีน้ำเงินแก้ว นี่ครับ ก็จะมืดๆหน่อยครับ ช่วงนี้ก็เริ่ม 5 โมงแล้วนะครับ คัสซีนี่สวย นะครับ ไม่มีที่ติเลย ส่วนตอนนี้เป็น ยาง 11R นะ ตอนนี้ครับ ยางมิชลิน แต่ยางตัวนี้ถอดออกนะครับ เพราะว่ายางไม่ดี กำลัง อยู่ในช่วงที่ แต่งหล่อแต่งสวยนะครับ ก็สภาพตอนนี้ก็ไปแล้วครับ 90% ใกล้จะเต็มร้อยแล้วนะครับ จะได้ออกโชว์ตัวนะครับสำหรับใครที่มองหานะครับไว้ใช้งาน ขึ้นรถเกี่ยวขึ้น แมคโครก็ได้นะครับ อเนกประสงค์แบบมีบันไดนะครับท้ายลาด บังฝุ่นนี่ก็จัดให้ครับ บังฝุ่นเต็ม ทั้งหน้า หน้าก็ใส่นะครับแต่ยังไม่ทำการใส่ตอนนี้ครับ เริ่มติดตั้งนะครับ ช่วงล่างไม่ต้อง ช่วงล่างดีคัสซีสวยนะครับ JO8C เทอร์โบก็จะ ประมาณ260แรงม้านะครับ ราคาก็ไม่แรงนัก 65 อันนี้ก็เป็นเพลาเดียวนะครับ 10 ล้อท้ายลาดแบบเพลาเดียวนะครับ 650,000 ต่อรองนะครับผม เพลาเดียวใครที่กำลังมองหาไว้ใช้งานก็เชิญ ชมได้ครับที่อู่ช่างพลชุมพลบุรีครับสุรินทร์ พามาชมด้านในครับ นี่ครับ ติดฟิล์มก็ยังไม่ติดนะครับ ไม่รู้ช่างฟิล์มจะมาตอนไหน ให้ชมภายในกันก่อนครับ ภายในก็เป็นโทนสีแดงแล้วก็ นี่ครับ หุ้มใหม่นะ นี่ จัดทรง VIP นะครับมีแอร์อะไรเรียบร้อยนะครับ ภายในก็เสร็จแล้วนะครับตอนนี้ เสร็จแล้วนะครับสำหรับภายในก็ ยัง ขาดอยู่อย่างเดียวก็คือขาดเนื้อคู่แล้วครับ เนื้อคู่นี่ รอเนื้อคู่อยู่นะครับ 650,000 ต่อรอง นะครับถูกใจก็ ถูกใจพูดคุยถูกคอก็ ลดให้นะครับ นี่ ก็ยังไม่ใส่ไฟเลี้ยวนะครับ นี่อ่ะ ฮีโน่ นะครับ F1J นี่นะครับ FL1J ฮีโน่ แท้นะครับ ยังขาดเนื้อคู่อยู่นะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับก็เชิญชมกันได้เลยครับมีไฟแนนซ์รองรับ หรือจะซื้อเป็นเงินสดก็ยิ่งดีครับ แต่งหล่อแต่งสวยนะครับ นาซา ไฟ LED ด้านบนก็10ดวง12ดวงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ก็มารีวิวให้ดูนะครับสิบล้อท้ายลาด ของอู่ช่างพลนะครับ รีบมาจับจองกันได้ครับช่วงนี้ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจะลาท่านผู้ชมไป เพียงเท่านี้เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดี